นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะขอสวัสดีคุณครูและนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะแล้วก็ขอสวัสดีนักเรียนต้นทางชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนด้วยนะคะชั่วโมงนี้ก็มาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะซึ่งในชั่วโมงที่ 5 ประจำวัน อังคารนะคะเราจะเรียนวิชาสุขศึกษานะคะซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพิ่งจบไปคะเรื่องอะไรคะ โอ้ครอบครัวของฉันหรือว่าครอบครัวของเรานะคะทุกคนมีครอบครัวใช่ไหมเอ่ยมีใช่ไหมคะ ก็ต้องทำครอบครัวของเราให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วเด็กๆก็ต้องมีหน้าที่ที่จะต้องเป็นเด็กดีของคนในครอบครัวเราด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะขึ้นเนื้อหาหน่วยการเรียนรู้ใหม่แล้วยังไงก็ต้องเตรียมความพร้อมกันก่อนนั่งตัวตรงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนวันนี้ก็มีสาระน่ารู้ในเรื่องของสุขภาพมาฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะวันนี้เป็นเรื่องของอะไรเอ่ยมาดูกันนะคะใครรู้จักพืชชนิดนี้บ้าง มาดูใน วันนี้เป็นสาระน่ารู้ที่คุณครูนำมาจากหนังสือพิมพ์
หอมแดง
หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ประจำวันที่ 26 เดือนสิงหาคมนะคะ อ่านออกด้วยอ่านว่าอะไรคะ
หอมแดง
พืชชนิดนี้เรียกว่าหอมแดงไหนใครเคยเห็น เคยเห็นที่ไหนคะ
ยะตลาด
เคยเห็นที่บ้านเคยเห็นที่ตลาด เคยเห็นที่ไร่อ้าวแล้วหอมแดงเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ เอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย หนูเคยเห็นเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ เอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ยหอมแดง อ๋อใส่อาหารเข้าไป รับประทานได้ใช่ไหมคะรับประทานได้ไหนใครเคยรับประทานหอมแดงบ้าง เอามือลง แล้วหอมแดงมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่ง ที่มีผลต่อร่างกายของเราด้วย ใครเคยจับต้องหอมแดงบ้าง ใครเคยแกะหอมแดง ใครเคยหั่นหอมแดงบ้าง อ้าวแล้วเวลาหั่นหอมแดงจะเกิดอาการอะไรขึ้น
มีน้ำ
มีคนนี้ วงศกร เคยจับสัมผัสหอมแดงใช่ไหมคะพอสัมผัสไปใกล้ๆดวงตาจะเกิดอะไรขึ้น น้ำตาไหลเพราะว่าอะไรคะ หอมแดงเคยได้กลิ่นไหมคะ กลิ่นจะเป็นยังไงคะ แสบตาหรือว่ากลิ่นแสบๆจมูกใช่ไหมคะกลิ่นฉุนพอใกล้ๆกับดวงตาเนี่ยละอองจากหอมแดงอาจจะทำให้แสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหลออกมาด้วยแสดงว่ารู้จักหอมแดงทีนี้มารู้ถึงประโยชน์ของหอมแดงบ้างนอกจากจะนำมาหั่นซอยๆปรุงในอาหารแล้ว บางคนก็ทานได้บางคนก็ทานไม่ได้ ใช่ไหมคะแต่บางคนก็เคยทานเคยเห็นอาหารอะไรที่ปรุงหอมแดงเข้าไปบ้าง
ไข่
ไข่เจียวไข่เจียวหอมแดงมีอะไรอีก
ไข่
ลาบใครเคยกินลาบบ้าง นั่นแหละค่ะ หอมแดงก็จะถูกหั่นลงไปในลาบด้วยทีนี้ประโยชน์ของหอมแดงฟังนะคะฟังไว้ไปบอกคุณแม่ด้วยฟัง หอมแดงเป็นพืชผักชนิดหนึ่งนะคะที่เราจะนิยมทานหัว แบบนี้คือหัวนะคะในรูปนี้คือหัวของหอมแดงออกดอกในฤดูหนาวหัวของหอมแดงจะมีรสฉุนค่ะรสฉุนนี้จะช่วยขับลมแก้ท้องอืดแล้วก็ช่วยย่อยอาหารได้นะคะแก้อาการบวมน้ำอาการอักเสบต่างๆรวมไปถึงขับพยาธิในร่างกายด้วย รู้จักพยาธิไหมเอ่ย รู้จักพยาธิก็คือเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งที่เข้ามาแย่งอาหารของเราในร่างกายเราใช่ไหมคะการทานหอมแดงก็จะช่วยขับพยาธิแล้วทำให้ร่างกายอบอุ่นซึ่งการบริโภคหอมแดงเป็นประจำ จะสามารถลดระดับคอเลสเตอรอลและช่วยให้การไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้นด้วยนะคะรวมไปถึงลดไขมันในเส้นเลือดสามารถ ป้องกันการติดเชื้อและช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดได้ด้วย เวลาเป็นหวัด มีผู้ใหญ่บอกไหมว่าให้ ลองดมหอมแดงดู เคยไหมคะหอมแดงมันจะช่วยลดอาการไข้หวัดได้ก็คือใช้การสูดดมเข้าไป หรือจะรับประทานเข้าไปก็สามารถช่วยได้นะคะ รวมไปถึง นอกจากนี้หอมแดงยังมีธาตุฟอสฟอรัสปริมาณสูงช่วยให้ผู้ที่รับประทานหอมแดงบ่อยๆเนี่ยมีความจำดีนะคะซึ่งสาวไทยยุคสมัยก่อนยังนิยมนำหอมแดงมาทุบหรือฝานเป็นแว่นบางๆทาบริเวณที่เป็นสิวเป็นฝ้าด้วย สิวก็คือเป็นเม็ดที่บนใบหน้า คนหนุ่มสาวสมัยโบราณก็เอาหอมแดงเนี่ยมาแต้มหรือว่า แปะแปะแปะบริเวณที่เป็นสิวก็สามารถลดการอักเสบหรือว่าลดจุดด่างดำบนใบหน้าได้นะคะโอ้ยหอมแดงหัวแค่นี้เองสรรพคุณเป็นยังไงคะ เยอะมากเลยแล้วมีกันทุกบ้านไหมคะ คิดว่าส่วนใหญ่ก็จะมีหอมแดงติดไว้ที่บ้านในการประกอบอาหารทีเนี้ยสมมติเราไม่สบายเป็นหวัดก็ใช้หอมแดงมาสูดดมหรือว่าบรรเทาอาการ หวัดได้แล้วคนโบราณก็จะใช้หอมแดงใครมีน้องทารกเล็กๆความเชื่อของคนโบราณก็จะใช้หอมแดงทุบๆๆแล้วก็มาแกว่งในน้ำอุ่นแล้วก็อาบน้ำให้น้องทารกเป็นการ ลดอาการท้องอืด ท้องไม่ย่อยได้นะคะโอ้ยมีสรรพคุณเยอะแยะมากเลยและหอมแดงถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวที่สามารถปลูกได้เองด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็นำความรู้มาฝากเด็กๆเกี่ยวกับสุขภาพของเรานะคะอีกนิดนึง เมื่อกี้สุขภาพของเราไปแล้ววันนี้ก็แถมค่ะวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับกีฬามาฝากเด็กๆด้วย อันนี้คือกีฬาอะไรเอ่ย กีฬากอล์ฟอันนี้เป็นการแข่งขันกีฬา ของเยาวชนไทยที่ไปแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิกที่ประเทศจีนนู่น รู้จักประเทศจีนไหมคะ ไม่รู้จักประเทศจีนก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศหนึ่งที่มี แผ่นดินที่มีพื้นที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากนะคะเป็นแล้วคนจีนในประเทศไทยเราก็มีเยอะใช่ไหมคะ ซึ่ง เยาวชนไทยของเราก็ได้ไปแข่งขันกีฬายูธโอลิมปิกเกมนะคะครั้งที่2ที่ประเทศจีนในเมืองหนานจิงซึ่ง ในภาพก็เป็นการแข่งขันกีฬา ชื่อรู้จักกีฬาชนิดนี้ใช่ไหมคะกีฬาอะไรคะ กอล์ฟ กีฬากอล์ฟมีอีก ไม่ใช่มีกอล์ฟอย่างเดียวให้รู้จักกีฬาไว้อย่างกีฬาภาพนี้คือ กีฬาอะไรคะ กีฬาวิ่ง ในข่าวนี้เขาบอกว่า สุดฝีเท้าเจ้าโอวิทวัฒน์ชุดดำคนไหนชุดดำ ชุดดำเนี่ยเป็นทีมชาติอะไรคะ ทีมชาติอะไรรู้เปล่า ทีมชาติไทยสังเกตเวลาเราชมข่าวกีฬา การแข่งขันกีฬาซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิก ถ้าประเทศไทยเราเข้าร่วมแข่งขันจะมีธงชาติไทยอยู่ตรงหน้าอก สังเกตที่ชุดกีฬาเขาจะมีธงชาติไทยอยู่ที่หน้าอกเห็นไหม ซึ่งพี่เขาเนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันกีฬาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเราอันนี้เป็นพี่ที่เป็นเยาวชนไทยไปแข่งขัน อะไรคะกีฬานี้ วิ่งข้ามรั้วค่ะ จะแข่งขันกีฬาสีใครวิ่งเร็วๆบ้าง เอามือลงคนที่วิ่งเร็ววิ่งแข็งแรงวิ่งชนะอยู่บ่อยๆเนี่ยถ้ามีการฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ยนักเรียนก็อาจจะเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยไปแข่งที่ต่างประเทศเหมือนพี่ในภาพนี้นะคะ ยังไม่หมดอีกกีฬาหนึ่งน่าจะรู้จัก นี่ อันนี้กีฬาอะไรคะ กีฬาอะไรเอ่ย กีฬาวอลเลย์บอลเคยดูไหมคะ ที่เพิ่งมีการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกเข้าไป ทีมประเทศไทยของเราก็มีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันด้วยนะคะ ชิงแชมป์โลกนะคะ เล่นเป็นไหมเอ่ย เล่นเป็นก็พยายามฝึกฝนตัวเองไว้นะคะจะได้ไป เล่นถึงเล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งแต่ก็ เป็นการออกกำลังกายสำหรับนักเรียนด้วย พูดถึงเรื่องกีฬากันไปแล้วเดี๋ยววันนี้ให้เรามาออกกำลังกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรงกันดีกว่ายืนขึ้น ยืนยืนยืน ไหนดู นักกีฬาในอนาคตของคุณครูก่อน ใครอยากเป็นนักกีฬาบ้าง โอ้ไหนใครอยากเป็นนักกีฬาปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง นักกีฬานอกจากจะใช้ร่างกายแข่งขันแล้วต้องใช้ความคิดด้วย ต้องเชื่อฟังผู้ฝึกสอนด้วย ตอนนี้ก็เชื่อฟังคุณครูด้วยแถวตรง แตะ ไหล่ แตะเอว เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกับเพลงนี้นะคะเพลงอะไรเอ่ยเพลงออกกำลังกายรับแสงตะวัน เคยเต้นแล้วเหรอคะ เต้นเลย
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเรา สูงสูง กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาวพวกเราสูง
เราสูงสูง
ยกขาสูง ให้กระฉับกระเฉงหน่อย เดี๋ยวโอ้ยไม่ต้องสูงเกิน จะดูซิว่าใครเต้น
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน
โยกไป